แน่น แน่นเกิน สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นช่วงเดือน 7 เนาะค่ะ เดือน 7 ของปี 2566 มี่ก็ได้กลับบ้านกลับลาวค่ะ กลับไปก็นี่แหละค่ะ ก็จะนั่งรถตู้จากปากเซเนาะ นั่งรถตู้จากปากเซไปถึงบ้านท่าแตงนะ ประมาณ 80 กิโล เบิ่งสภาพรถพี่น้อง ขึ้นไปในรถคนเต็มอาญะ
ขอหน่อยหนึ่งอะ สຽງ ที่จำมาเป็นกำลังลาว เดี๋ยวเราอยู่บายๆ เลย สาวดำแล้ว งานเยอะนะ
ໃຜຊື້ເຂົ້າຈີ່ບໍ່? ນີ້ບໍ່ ຄົນເຂົາຊື້ເຂົ້າຈີ່ບໍ່ ລູກຫຼານ?
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ
ຖ້າບໍ່ມີໄປເລີຍເນາະ.
ຊື້ຕີນຄວາຍ.
ຍັງແໜ້ນຂະໜາดนี้ แน่นจนบ่มีหม่องนั่ง ยังสิถ่ายอีก ของเรื่องก็คือว่าพี่น้อง ขนาดรถแน่นขนาดนี้ยังรับบ่คนได้ เบาะเสริมเบาะหยังก็แล้ว เบิ่งสภาพรถข้างหลัง รถตู้เด้นี่ค่ะ รถตู้ส่วนบุคคล แต่ก็มารับเป็นผู้โดยสารเนี่ยค่ะ คือมี่ก็บ่ได้นั่งเบาะเลยค่ะ ไม่ได้นั่งเบาะที่ว่าปกติเหมือนทั่วไปนะ นั่งเบาะเสริมหรือว่ายืนเอานั่นแหละ น้องเขาก็จะเป็น น่ะ นั่งแบบนั้นแหละค่ะ แต่น้องเขาเป็นหลานเจ้าของรถนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือเมืองปากเซ มี่ก็ได้ยืน เท่ากับยืนนั่นแหละ บ่ได้นั่งเบาะปกติ คือได้นั่งเบาะเสริม ขนาดรถเต็ม รีวิว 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 บ่มีคนกันรับ ถ่ายรูป เห็นชัดไหม เห็นกูบ่ เห็นบ่ คุณนะ ที่นั่ง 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 ไม่อยากรู้เลย เดี๋ยวอารมณ์มาก็ดี เอานะคะทุกคน ตอนนี้ก็น้องเขาก็นั่งไปนั่งมาก็ຊົມວິວເນາະ ບັນຍາກາດຂ້າງທາງ แล้วก็ด้วยรถไม่มีหน้าต่างด้วย ລົມກໍເຂົ້າເຢັນໆ ນ້ອງເຂົາກໍຫຼັບ ທັງຫຼັບໆຕື່ນໆເນາະ. ເອົາ ຂັບລົດໄປເລື້ອຍໆ ບັດນີ້ ດຽວສັກພັກກໍຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອົດເອົາ ອົດເອົາ. ຈາກນີ້ໄປຫາ ຈາກປາກເຊອອກຈາກບ້ານມີກໍປະມານ 80 ກິໂລ ດຽວກໍເຖິງແລ້ວ.
ທາງໃສບັດນີ້ ມາອີກແລ້ວ.
ນີ້ມາເສຍເລີເບະໜຶ່ງ. ກໍໄປເກີນ ຈໍກະເກີນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງຄົນຂຶ້ນອີກເລີຍເນາະ.
ຢ່າປາດມາ ເອົາຕັດ ມັນປະເປລິມ ມັນລະເລະ.
ອັນນີ້ຄືເຄື່ອງນີ້ເນາະ ແໜ້ນ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ມາອີຫຍັງອັນ ໄດ້ເສີຍ. ຍັງແໜ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງຂຶ້ນໄດ້ຢູ່. ອັນນີ້ຄືທາງເມືອ ຄືເກົ່າ. ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງຕອນຮອດບ້ານພີ່ນ້ອງ ຮອດບ້ານເລີຍ.
ช่วงนี้ก็นาทีระทึกพี่น้อง ตอนนี้ฝนตก ปัญหาก็คือหน้าต่างຮົ່วเนาะ หน้าต่างรถ น้องๆ เขาก็พยายามประคองดึงประตูมา หาเชือกมามัดไว้ ตอนนี้ฝนมันตก มันสาด
บางแฮมเจ้าก็เอากระเป๋าลงก่อน ให้เขาย่างลงຫັ້น เออ เออ เอาได้สิคือ
โอ้ย เขาเจ้าสิลงใต้บ่
เออ เออ
เอ้ย บอกอันนั้นที่
พวก เอ้ย จะนั่งนี่ก็ได้ เขาจะขึ้นมา นี่จะสินั่งนี่ก็ได้ ให้เขาขึ้นก่อน
ก็สิดีก็ได้
เขาไปนั่งล่าง
เออ ยัดเขาบ่ได้ไปไกล เขาอยู่ใน อย่าสูบเลย อย่าสูบ อย่าสูบในรถ เขาสิเมา ฝนตกเลยพี่น้อง ก็เลยปิด
เออ เอาโน้ตนั่นน่ะ เอาดึงสิยาวๆ ติ ดึงยาวๆ เออ
คักอีหลีเด้ นะ รถ
เอาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มฮอดท่าแตกแล้วเนาะ เริ่มฮอดบ้านเมแล้วเนาะ นี่เปิดประตูแป๊บ บ่แม่นประตูอัตโนมัติเด้ ประตูแบบเปิดเอง ฝนก็ตก สาดน้ำก็สาดเข้ามา ก็ทั้งมีความสุขทั้งอันนั้นเนาะ ปะปนกันไป ກວ່າຊິຮອດບ້ານກະຕ້ອງຍ່າງຢືນຂາລອຍພີ່ນ້ອງ ຄົນມັນຫຼາຍ ລົດມັນບໍ່ຄ່ອຍມີ ກໍເລີຍນັ່ງແບບນີ້ລະ. ໃກ້ຊິຮອດທ່າແຕງແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດທາງເຂົ້າບ້ານ. ນັ່ງ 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 ນັ່ງຖ້າລົດ. ນ້ອງເພິ່ນກໍນັ່ງ ທັງນັ່ງທັງຢືນເດີຄ່ະ. ນ້ອງເສື້ອສີແດງ ນ້ອງໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ. ຝົນກໍຕົກ ຝົນກໍສາດ ມີຜ້າກໍເຊັດຜ້າ ເອົາຜ້າມາເຊັດນ້ຳຝົນໄປນຳ. ອັນນີ້ສຽງມັນດັງ ມີກໍເລີຍປິດສຽງອັນນັ້ນເນາະ ກໍເລີຍອັດສຽງແບບຕົວເອງໄປ. ໃກ້ຮອດບ້ານແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ນ້ອງເຂົານິໄສ ນ້ອງເຂົາໜ້າຮັກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຮອດບ້ານກໍຈະປະມານນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນລົງນີ້ລະ ຂີ້ຄ້ານໄປນຳເຈົ້າ ຝົນຊິຕົກ.
ຮອດແລ້ວ.
ເອົາລົງ ນີ້ຮອດແລ້ວ. ເອົາໄປໄວ້ຢູ່ອັນນັ້ນໃຫ້ເອື້ອຍນະ. ເອີ ເອີ ຍັງເອີຍ ນີ້ ທ່າແຕງ.
ເຂົ້າມາ
ແລ້ວ. ເມື່ອກີ້ມຶງເຫັນກູບໍ່ຫັ້ນນະ? ກູມີເຫັນ.
ນີ້ກູມາກ່ອນ.
ໄປ ໄປ ກະເປົາກູໄດ້ສາ ມຶງຢ່າເມີຍໝົດໄດ້ເຫລອ?
ເອົ້າ ມຶງເກັບມາຫຍັງອັນນີ້?
ໂອ້ຍ ນີ້ເນາະ ມາແລ້ວທ່າແຕງ. ຕອນນີ້ກໍຄືຮອດບ້ານແລ້ວ ຫົວຟູຢູ່ນີ້ ສະພາບຜົມ ໄປ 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 ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນັ້ນຢູ່ກີ້ <laughs> ເອີ ລົ້ມເລີຍ. ນີ້ຮອດແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີຄ່ະ ເບິ່ງຄລິບຕອນຕໍ່ໄປ.